เจอกันใน อี พี ที่สองนะครับสำหรับขึ้นเกาะหลีเป๊ะ หลังจากลงเรือเรียบร้อยนะครับ เราก็มารอรับกระเป๋าที่เราโหลดจากเรือกันนะครับ รับกระเป๋าจากที่โหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็ตามหาป้ายนะครับที่เป็นชื่อที่พักของเรา
ต่อมาเราก็ต้องหาป้าย
แล้วก็มุ่งหน้าไปหาเขานะครับ เพื่อจะให้เขา
ที่โรงแรมเรา
ไปส่ง
ของของเราชื่ออะไรนะ
ที่โรงแรมนะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ น่ารักมากครับ ก็ถ้าหาไม่เจอถามเจ้าหน้าที่หรือพี่พี่ นะครับ ทุกท่านได้เลยเขาจะถ่ายส่ง
และนี่ครับเราก็ เป็นรถรับส่งลงของโรงแรมนะครับ อ่ารถรับส่งก็จะมีแบบรถเล็กรถใหญ่นะครับ รถใหญ่ก็จะไปโซนไกลหน่อย รถเล็กก็จะไปโซนใกล้ๆนะครับ
ภาพจากด้านหลังครับ เราก็จะเดินทาง
นี่อันนี้เราจะไปที่พักกันค่ะ
ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่ขึ้นรถ แล้วก็ ถ่ายไปเรื่อยๆให้ได้ชมกันนะครับ
สถานี
นี่ มีแซงมีแซง
ตอนนี้เราก็จะแซงรถใหญ่
มีแซงแซงเวลา
เกาะหลีเป๊ะนะครับ เป็นเกาะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเนี่ยต่างชาติชอบเดิน
ครับผม
กันรอบเกาะนะครับ และที่นี่นะครับก็จะมีเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับ รถแบบที่เรานั่งมานะครับ อ่าจะไปไหนหรือจะไปหาดไกลๆหรือไปตรงไหนก็เพียงท่านละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้าเราเดินไปเราก็จะย้อนกลับมา
นี่ก็พาทุกท่านนะครับมาเดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
เอาไง
ด้านซ้ายของ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ก็จะเป็น Walking Street ตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณเที่ยงนะครับ เรา ขึ้นเรือมาเกาะ หลีเป๊ะนะครับ ก็เลยแวะ พามาดูนะครับว่าอาหารการกินในเซเว่นนะครับ ราคาก็ไม่ได้โดดแพงมากนะครับ ก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้ดูกัน สำหรับทุกท่านที่มาถึงหลีเป๊ะแล้วนะครับ
คนเดียว
ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ค่อยเปิดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นหรืออาหารที่โรงแรมกันนะครับ ร้านอาหารโซนต่างๆที่คนเยอะๆเนี่ยจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงซะเย็นๆนะครับ หรือว่าดึกๆนี่ก็คือจุดที่เราอยู่นะครับ ตรงเซเว่นตรงนี้นะครับ
เอาดีๆมันไกลเปล่า
มันก็เท่าเดอะมูน
อย่างที่บอกนะครับ วันแรกเมื่อถึงเกาะมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้เราได้ทำมากนะครับ เราก็แค่ได้เดินไปถ่ายรูป
อ๋อไม่ทำ
ในจุดต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะพาทุกท่านเดินไปนะครับ โซน
ชื่ออะไรนะ
หาดซันเซ็ตนะครับ หรือว่าเป็นด้านบนของหาดซันไลท์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทุกท่านนะครับ ชอบมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ตอนนี้ก็พาทุกท่านเดินไปชมครับ
เปิดเรียบร้อยด้วย
อืม
ไม่ทราบครับผมมาฝึกงาน จบเลย
หรือท่านใดไม่อยากเดินก็สามารถเรียกวินมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ท่านละ ห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ผมเดินเพื่อเก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับทางเดินก็จะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ชาวบ้านนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ จากเซเว่นนะครับเราก็เดินตรงขึ้น
โซดีแอค นี่อันนี้
มานะครับ มาทางโซดีแอคนะครับ เป็นที่พักเหมือนกันนะครับ
พาพาเมียพาเมียเดิน
ก็พยายามจะทำให้เป็นคลิปที่เรียวๆนะครับ
พี่โซ
เป็นความจริงไม่ต้องตัดต่อให้ดูเฟกนะครับ
อืม
การเดินทางนะครับ ไปยังหาดซันเซ็ตนะครับ ก็จะผ่านรีสอร์ทแบบนี้นะครับ เดินทะลุเข้าทะลุออกนี่คือเรื่องปกติของที่นี่นะครับ เกาะหลีเป๊ะเนี่ยเราสามารถเดินทะลุ
เรื่องทำไมหายไปเล่นน้ำกันวะ
ไปหาดต่างๆได้โดยผ่านรีสอร์ทเขาไม่ว่านะครับ ที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ดีเลย และในที่สุดเราก็เดินมาถึงหาดซันเซ็ตกันแล้วนะครับ หาดซันเซ็ตเป็นหาดที่ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับ จะมาดูพระอาทิตย์ตกกันบริเวณนี้นะครับ หาดซันเซ็ตเป็นหาดที่มีหาดทรายขาวนะครับ ขาวแบบขาวจั๊วน้ำใสคือหาดซันเซ็ตนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยววันแรกนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรอยากได้ภาพทะเลหาดทรายขาวๆนะครับ มาที่นี่เลยครับ หาดซันเซ็ต สำหรับหาดซันเซ็ตก็เป็นจุดถ่ายรูปสวยมากๆอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจุดเนี้ยจะไม่ค่อยมีเรือจอดมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ภาพทะเลใสๆ หาดทรายขาวๆ แบบจัดเต็มกันนะครับ หลังจากไปหาดซันเซ็ตเรียบร้อยเราก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ ไปหาดซันไลท์
ใช่ไหมฮะนี่ มาหาพี่สานะครับ แล้วก็มาเล่นกับน้องได้ นี่
สำหรับใครทาสหมานะครับ
ไหน
เดินมาเจอตรงนี้โดนตกแน่นอน
น้องหญิง
วันแรกครับ เดินไปเรื่อยๆ ชิลๆ ถ่ายรูปนะครับ ซึมซับ เก็บบรรยากาศ เติมพลังให้กับชีวิต
นี่ครับ
เดินมาสักพักก็จะถึงหาดซันไลท์นะครับ สำหรับเกาะหลีเป๊ะไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำทะเลเนี่ยใสทั้งเกาะ หาดซันไลท์นี้นะครับ ก็จะมีร้านประจำนะครับ เป็นร้าน Sea to Moon นะครับ นั่งกินข้าว นั่งจิบเบียร์ ซึมซับบรรยากาศนะครับ โคตรฟินเลยครับ ร้านนี้ขอแนะนำ นี่ก็เก็บ บรรยากาศใต้น้ำหน้าหาด ให้ดูนะครับ อย่างที่บอกครับ หลีเป๊ะน้ำใสทั้งเกาะ มาถึงช่วงกลางคืนกันบ้างนะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปเดิน Walking Street นะครับ และพาไปเดินตามร้านอาหารต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เชิญชมครับ และสำหรับท่านใดนะครับ อาจจะกังวลเรื่องอาหารหรือยานะครับ ยารักษาต่างๆ เกาะหลีเป๊ะมี ร้านขายยามากมายนะครับ หรือว่าจะเป็น โรงพยาบาลย่อมๆก็มีนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปเลยนะครับ
โอ้ยยังนี้อยู่เลย
เชื่อดิ
Walking Street ที่เราเดินนะครับ ก็คือเราเริ่มจาก ทาง เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ เพื่อจะเดินทะลุมุ่งหน้าไปยังหาดพัทยา นะครับ ก็จะเป็นสิ้นสุดของถนนคนเดินเกาะหลีเป๊ะครับ สำหรับท่านที่พักที่หาดพัทยานะครับ ก็เดินมุ่งหน้ามาที่เซเว่นนะครับ ตรงใจกลางเมืองของเกาะหลีเป๊ะนะครับ ก็เป็นถนนคนเดินเช่นกันครับ ท่านใดที่พักหาดซันเซ็ตและหาดซันไลท์นะครับ ต้องดูระยะทางมา Walking Street ดีๆนะครับ เพราะว่าระยะทางเนี่ยบางที่อาจจะไกลมากเหมือนตอนที่ผมพาเดินคลิปในตอนแรกนะครับ อาจจะต้องเรียกวินมอเตอร์ไซค์จะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับ
ไม่มี
ของซื้อของขายนะครับ บริเวณในเกาะนี้จะเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ก็ใคร เดินซื้อชอบเลือกช็อปอะไรตามใจชอบได้เลยครับ อุปกรณ์ดำน้ำชุดดำน้ำต่างๆ ร้านก็จะมีสัก สองสาม ร้านนะครับ เยอะพอสมควร
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมา
ตรงนี้ป่ะ ใช่ป่ะ ลองไปถามดู ครับผม
นอกจากเซเว่นแล้วนะครับ ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ผลไม้นะครับ มีอาหารหลากหลายของกินเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ถนนคนเดิน Walking Street นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดมากนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ดู นะครับ บรรยากาศว่าร้านต่างๆนะครับ เป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับ เชิญชมกันเลยนะครับ ยาวๆ
เดินมาอย่างนี้นะถึงเซเว่นลูกค้าเดินมา
และนี่เราก็เดินมาจนถึงหาดพัทยาเรียบร้อยนะครับ เป็นจุดสุดทางของ Walking Street นะครับ หาดพัทยาตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมี จุดที่เป็นร้านอาหารต่างๆมากมายนะครับ บางทีก็บางจุดก็จะมีโชว์ควงกระบองโชว์ต่างๆแล้วแต่ ร้านนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ บริเวณหาดพัทยาตอนกลางคืนนะครับ ก็สิ้นสุดวันแรกนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้เป็นทริปดำน้ำครับ